สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามี คุยหลังเกมเมื่อคืนนี้ครับ อิตาลีกับตุรกี แล้วเดี๋ยวก็มีคุยก่อนเกมของคืนนี้ด้วยนะครับ คู่ที่เหลือก็คือสวิตเซอร์แลนด์เจอทีมชาติเวลส์เดี๋ยวไปเจอกันเลย อย่างที่ทราบกันนะครับ เมื่อคืนนี้น่าจะรู้ผลหลายๆ คนน่าจะรู้ผลกันไปแล้วแหละว่าอิตาลีสามารถชนะทีมชาติตุรกีได้ด้วยสกอร์ 3-0 แบบใช้คำว่าไม่ยากเลย แล้วก็ไม่ใช่งานหนักของอิตาลีเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเมื่อคืนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมเราเริ่มตั้งแต่ตัว 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมก่อนเลย อิตาลีนี่แทบ จะไม่ใช้คำว่าผิดคาดจากที่วางแผนไว้ตอนแรก จะมีตำแหน่งที่เป็นหน้าขวาอยู่ตัวเดียวที่ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นเคียซ่าได้ลง แต่สุดท้ายได้เป็นเบราดี้เซตหน้า 3 ตัวนี้อิตาลีมาในแผน 4-3-3 นะครับ หน้า 3 ตัวนี้ซ้ายเป็นอิซิเย่ตรงกลางเป็นอิมโบบิเล่ส่วนตัวขวาเนี่ยให้เป็นเบราดี้เล่น ส่วนแล้วก็คู่เซนเตอร์ก็รุ่นเก่าวัยกึกเลยครับ ก็คือคิเลนี่กับโบนุชียืนค้ำให้น้องๆเลยนะครับ เซตกลางตัวกลางนี่ก็ได้ตัว คุมบอลดีๆ อย่างจอร์จินโยมาช่วยประกองตรงกลาง ส่วนตุรกีเนี่ยมาในแผนที่ผิดคาดไปนิดนึง เมื่อคืนเนี่ยตุรกีใช้ 4-1-4-1 ซึ่งถามว่าแผนนี้เคยเห็นเล่นไหมก็เคยเห็นเล่นแต่ก็ไม่บ่อยนักเพราะโดยปกติตุรกีจะชอบเป็น 4-4-2 diamond ไม่งั้นก็เป็น 4-2-3-1 เลย ก็คือ หลักๆตัวสำคัญของเขาก็คือบูรักยีมาร์ที่ได้ยืนหน้าเป้า ซึ่งยืนหน้าเป้าคนเดียวจริงๆนะครับ และหลักส่วนคนอื่นนี่ก็ใช้คำว่าแพ็กเกมรับกันแบบสุดสุดลูกหูลูกตาเลย คู่เซนเตอร์ก็เป็นตามคาดครับเดียเมเล่ากับโซจุนยู แล้วมาดูเมื่อคืนนี้นะครับผมเมื่อคืนนี้ตามจริงต้องใช้คำว่าทีม อิตาลีเนี่ยวางแผนมาค่อนข้างดี วางแผนมาค่อนข้างดีเลยทำให้อิตาลีเล่นบอลง่ายมากด้วยแผนด้วย มันเลยทำให้อิตาลีเนี่ยได้ครองบอลตั้งแต่กลางสนามขึ้นไปเลย การเซตบอลการเข้าทำหรือแม้กระทั่งการต่อบอลอิตาลีทำได้ดีกว่าทุกอย่าง จบครึ่งแรกเนี่ยยังไม่มีสกอร์แต่เปอร์เซ็นต์การครองบอลของครึ่งแรกเนี่ยอิตาลีเนี่ย60 กว่า ของตุรกีได้ 30 กว่าแค่นั้นเอง แล้วทั้งเกมไอตัวตุรกีเนี่ยยิงใช้คำว่ายิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียว อีกครั้งหนึ่งยิงออกกรอบมีโอกาสยิงแค่ 2 ครั้งแค่นั้นเองไม่เหมือนอิตาลีอิตาลีครึ่งแรกนี่ยิงโอ้ ใช้คำว่ายิงรวมกันน่าจะมีหลักเกือบ 20 ครั้ง แต่เปอร์เซ็นต์ออกดาวดาแม็กก็ค่อนข้างเยอะไม่เข้ากรอบเพราะสุดท้ายเข้ากรอบจริงๆก็แค่ 6 ครั้งไฮไลท์จริงๆของมันเนี่ยมันมาอยู่ที่ครึ่งหลังประมาณนาทีที่ประมาณ 53 นะครับคือใช้คำว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนเกมเลยก็ได้ก็คืออิตาลีเนี่ย เซตบอลขึ้นทางขวาบอลเหมือนจะไม่มีอะไรละแต่จังหวะทางแบ็คขวาของตุรกีเนี่ยเสียจังหวะเลยทำให้ตัว เบลาดี้เนี่ยหลุดออกไปทางขวาได้แล้วพยายามจะเปิดยัดเข้ามาแต่ปัญหาคือตอนนั้นผู้เล่นของอิตาลีก็ยังไม่ได้มีตามจริงก็ไม่ได้มีใครเติมขึ้นมาเยอะมากนะครับแต่เพียงว่าตัวเดเมรัลของตุรกีเนี่ยคือพยายามใช้หน้าอกเล่นบอลแต่อย่างว่าครับพอบอลมันกระชั้นชิดอย่างนั้นมันใช้คำว่า control บอลยากเลยทำให้เข้าประตูตัวเองไปก็เลยกลายเป็นจังหวะขึ้นนำของอิตาลีโดยการทำเข้าประตูตัวเองอย่างที่บอกครับเล่นมาประมาณเกือบ50 นาทีอิตาลีบุกหนักยิงหนัก เข้าทำอย่างดีเปอร์เซ็นต์ยิงสูงยิงเข้าไม่ได้ต้องหวังพึ่งฝั่งตรงข้ามให้ช่วยยิงให้ก่อนก็คือเป็นประตูเบิกล่องเลยพอหลังจากนั้นคราวนี้อิตาลีนี้คือใส่ใช้คำว่าใส่ยับเลยครับใช้คำว่าหลังจากที่ได้ประตูหนึ่งไม่นานก็มีจังหวะ ที่กองหลังของตุรกีเหมือนเดิมสกัดผิดพลาดแล้วบอลมาเข้าทางอิโมบิเล่ก็เรียบร้อยครับสังหารจัดเข้าไปแปเข้าไปง่ายๆทำให้อิตาลีนำไป2-0หลังจากนั้นก็ยังคงเป็นอิตาลีเหมือนเดิมที่มีการเซตบอลเราต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนว่าวันนี้อิตาลีเซตบอลตรงกลางค่อนข้างดี การใช้แผน 4-3-3 มันดูเหมือนว่าอิตาลีจะพยายามออกข้างหรือทำเกมรุกแต่แผงตรงกลางที่คุมโดยจอร์จินโญ่นี่ต้องยอมรับว่ามีการเซตบอลค่อนข้างดีมีการต่อบอลเคาะบอลคืนและสร้างจังหวะได้ค่อนข้างดีมากและอีกตัวหนึ่งที่ใช้คำว่าเป็นตัว peak และเป็นตัวที่ทำให้อิตาลีดูเล่นง่ายเล่นลื่นก็คืออีซีเย่เนี่ยเล่นเป็นหน้าซ้ายก็จริงแต่การลงมาเก็บบอลด้านข้างการมาเคาะบอลกับเพื่อนการมาช่วยเพื่อน pressing หรือแม้กระทั่งการเข้าทำในกรอบเขตโทษอีซีเย่เมื่อคืนนี้ใช้คำว่าได้9 เต็ม 10เล่นดีมากๆตัวเล็กก็จริง ถามว่าโอเคแหละการไปเบียดไปปะทะอาจจะไม่ใช่จุดเด่นแต่การทำทางหรือแม้กระทั่งความคล่องตัวในการลากเลื้อยในที่แคบอิซิเย่เมื่อคืนนี้ทำให้ตุรกีนี่ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยแล้วชุดกองหลังของตุรกีอย่างที่ทราบอยู่แล้วครับเด่นเรื่องการอากาศพอลูกกับพื้นนี่คือแทบ จะยอมเลยกลาย เพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่นานจะประมาณนาทีที่79-80 อิมโมบิเล่ก็ใช้คำว่าถวายคืนให้อิซิเย่ปั่นโค้งเข้าข้างหน้าต่างแบบอย่างสวยงามเลยทำให้จบเกม อิตาลี ชนะตุรกีไป3-0คราวนี้เรามาดูของฝั่งตุรกีถามว่าตุรกีเมื่อคืนนี้แพ้3-0มันผิดคาดหรือว่ามันดูเยอะไปไหมต้องยอมรับว่าผิดคาดต่างที่คิดไว้เพราะด้วยความที่ว่าตุรกีเนี่ย มี ใช้คำว่าการเซตบอลที่ค่อนข้างดีก่อนหน้านี้ตุรกีที่มีโอกาสได้เล่นทั้งฝรั่งเศสได้เล่นกับฮอลแลนด์ ตุรกีแสดงให้เห็นแล้วว่าศักยภาพในการเซตบอลในแดนกลางของตุรกีเนี่ยโดดเด่นกว่าทีมฝั่งตรงข้ามด้วยซ้ำแต่เมื่อคืนนี้ ต้องยกความดีให้กับ มาชินี่เซตแผนออกมาได้ค่อนข้างดีในบางจังหวะ มาชินี่จัดตัวลงไปเป็น 4-3-3 ก็จริงแต่ในบางจังหวะเราเห็นได้ชัดเลยว่าการลักษณะการวิ่งของ 4-3-3 ในเซตของอิตาลีเนี่ยบางจังหวะมันจะวิ่งเหมือน 4-4-2 diamond ก็คือจะมีแผงรับตรงกลางโดยการดันหรือดึงอีซิเย่ลงต่ำถ้าเทียบกันจริงๆอิโมเบเล่เนี่ยค้ำแน่ๆอยู่แล้วส่วนอีกตัวหนึ่งเบลเลติเนี่ย ไม่ใช่เบลเลติเบอร์นาดี้ที่พยายามจะดึงขึ้นดึงลงฝั่งขวา แต่อีซิเย่เนี่ยจำเป็นจะลงมาเป็นคล้ายๆก็คือหน้าต่ำหรือมิดฟิลด์ที่ตัวทำเกมรุกเลยทำให้อิตาลีเนี่ยใช้คำว่าตีกระบวนท่าเอาซะตุรกีกระเจิงเลยเมื่อคืนนี้ตุรกีเล่นแทบไม่ได้ด้วยการที่ว่า 1% ของบอลค่อนข้างน้อย 2 การทำริมเส้นก็โดนเก็บหมด 3 หน้าเป้าที่ฝากความหวังไว้อย่างบูราจิมาร์นี่เมื่อคืนนี้แทบไม่มีบทบาทกับเกมเลยเปอร์เซ็นต์ได้บอลก็น้อยเปอร์เซ็นต์การเข้าทำก็น้อย จังหวะได้บอลทีคือโดนประกบจังหวะได้บอลดีดูโดนประกบและต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนี้กองหลังอิตาลีเล่นดุดันมากดุดันนี่ดุดันในเกมนะครับไม่ใช่ออกแนวเกเรเพราะว่าทุกครั้งที่มีการเซตบอลของตุรกีหรือแม้กระทั่งมีการทำบอลเลยครึ่งสนามขึ้นมาก่อนที่จะเข้ากรอบเขตโทษทางอิตาลีจะใช้การแพ็กซ้อนแพ็กซ้อนแพ็กซ้อนทุกครั้งเลยครับ เท่าที่สังเกตได้แทบจะทุกครั้ง เลยทำให้ตุรกีแทบจะไม่มีจังหวะ เคาะบอลทะลุช่อง ส่วนมากจะโดนบีบออกข้างแล้วให้เปิดเข้ามาทำพอเปิดเข้ามาทำนี่อย่างที่บอกครับคู่กลางของอิตาลีทั้งบูนิชีทั้งคิลินี่นี่บอลกลางอากาศนี่กินเรียบ ไวนาดุม ไม่ใช่ไวนาดุมดอนนารุมม่า <laughs> ดอนนารุมม่าเมื่อคืนนี้ผู้รักษาประตูของอิตาลีก็ใช้คำว่าทำงานไม่เยอะเพราะทั้งเกมจริงๆตุรกียิงเข้ากรอบได้แค่ครั้ง2ครั้งแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ใช่ลูกยากเป็นลูกที่ฝืนยิงบ้างอะไรบ้างนะครับเลยทำให้จบเกมออกมาอิตาลีสามารถชนะตุรกีไปได้3-0เป็นใช้คำว่าเป็นการเปิดตัวที่สวยหรูเดี๋ยวเรามาดูสถิติเมื่อคืนหน่อยดีกว่าครับทั้งเกมเลยคือตัว ตุรกีเนี่ยยิงเข้ากรอบแค่ลูกเดียว ส่วนอิตาลีเนี่ยยิงเข้ากรอบทั้งหมด8แล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลตามคาดครับ60กว่า30กว่าคืออิตาลีครองบอลเหนือเยอะกว่าแล้วความสำคัญ ของโซนการครองบอลก็คืออิตาลีไม่ได้ครองบอลที่แดนตัวเองเยอะ จะไปหนักตรงกลางแล้วค่อนไปทางบุกเนี่ยถึง 54% ซึ่งถามว่าสูงมากมันแสดงให้เห็นว่าเซตกองกลางของอิตาลีในชุดนี้มีการเซตบอลและมีการเข้าทำที่ น่าจับตาใช้คำว่าน่าจับตาเลย และสถิติใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากมีการเตะ นัดเปิดสนามของอิตาลีไปคือตอนนี้อิตาลีเนี่ยใช้คำว่าสถิติเนี่ยไร้พ่ายมาแล้วทั้งหมด 28 นัดนะครับตั้งแต่ปี 2020 มาถึงปี 2021 อิตาลีไม่แพ้ใครมา 28 นัดและที่สำคัญเก็บทั้งหมด 9 clean sheet แล้วสถิติที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ประหลาดใจแล้วก็ดีใจไปในตัวเพราะว่าอิตาลีเราขึ้นชื่อเรื่องเกมรับอยู่แล้วก็คือไอ้9 clean sheet เนี่ยคือเราก็ค่อนข้างเข้าใจได้แต่ความสำคัญคืออิตาลีในชุดนี้ยิงมากกว่า2ประตูทุกนัด มันแสดงให้เห็นครับว่าอิตาลีชุดนี้ต้องยอมรับเลยว่าศักยภาพในเกมรุกนี่แทบจะไม่ด้อยกว่าเกมรับเลย มันเลยทำให้ balance ของอิตาลีในชุดนี้ค่อนข้างดี เกมรุกทำงานดีเกมรับก็จะไม่เหนื่อยมาก รอบไหนเกมรุกทำงานไม่ดีเกมรับก็จะแสดงผลงานได้ค่อนข้างดี และ Man of the Match ของทัวร์นาเมนต์นี้คนที่ได้ก็คือเลโอนาร์โด สปินาโซล่านะครับผม ตัวนี้ใช้คำว่าเป็นแบ็กซ้าย ตัวเติมที่แบบคือเก็บหมด แล้วอย่างที่บอกว่าพอด้านซ้ายตัวแบ็กซ้ายเราเล่นดี หน้าซ้ายเรานี่ก็อย่างเพลินอย่างพลิ้วเลยก็คืออีซินเย่ผลงานดีครับการเข้าทำดีขึ้นสุดลงสุดไร้ที่ติ และที่สำคัญมีโอกาสจบสกอร์ด้วย แต่เพียงว่ายังไม่มีประตู แต่อย่างน้อยก็ได้1แอสซิสต์ลูกที่จังหวะ ยิงอัดเข้าไปด้านในแล้วบอลแฉลบมาให้อิโมบิเล่ซ้ำเข้าไป เลยทำให้ได้เป็น Man of the Match ไป อันนี้แหละครับคือนัดเปิดสนามของศึกยูโร 2020 รายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคเลย แต่ก็ต้องลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าตี 2 <laughs> เดี๋ยวเรามาก่อนเกมอีกคู่หนึ่งนะครับ ผมเป็นคู่ของกลุ่ม A เหมือนกันครับ ก็คือทีมชาติเวลเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ ตัวนี้เนี่ยกลุ่มเนี้ยเวลเจอสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคืนนี้เตะประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ช่องที่ถ่ายก็คือ NBT2 HD ดูได้เลย เราได้ลิขสิทธิ์ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราเตะกันที่บากูนะครับอาเซอร์ไบจัน เรามาดูความพร้อมสักหน่อย ความพร้อมของทีมชาติเวลเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าคือเวลเนี่ยเราเข้ามาในรอบเนี่ยเป็นครั้งที่ 2 แล้ว แล้วก็ฟอร์มในการเข้ารอบในรอบนี้อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับผม เพราะว่าด้วยทั้งปัญหาทั้งเรื่องโค้ชเอยหรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นส่วนบุคคลเอยรวมถึงปัญหาอาการบาดเจ็บด้วย ก็เลยทำให้เวลในรอบนี้ก็ค่อนข้างใช้คำว่าหืดจับ เรามาดูตัวนักเตะตัวสำคัญสำคัญของทีมชาติเวลที่น่าจะมีโอกาสได้ลงในคืนนี้ครับ หลักๆเลยก็คงเป็นเดนิเอลเจมส์แกเรตเบลที่อยู่ในเซตหน้าที่น่าจะสร้างความอันตรายได้พอสมควร เพราะตอนนี้เบลได้ขยับไปเป็นหน้าข้างเรียบร้อยละ ไม่ได้เล่นปีกเหมือนแต่ก่อนละ ส่วนตัวกองกลางที่คาดว่าน่าจะได้ลงน่าจะเอาตัวเก่าๆกึกๆที่มาคุมเกมตรงกลางก็น่าจะเป็นโจอาเลนที่มาคู่กับเอปาดู เพราะว่าคู่นี้ในทีมชาติเล่นด้วยกันค่อนข้างดี และโจอาเลนก็ต้องยอมรับว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างครบเครื่องในแดนกลางเหมือนกัน น่าจะช่วยทีมได้เยอะ ส่วนอารอนแรมซี่เนี่ย โดยส่วนตัวคิดว่าวันนี้น่าจะยังไม่ได้ลง เพราะด้วยความที่เรื่องสภาพความฟิต แล้วก็การซ้อมกับเพื่อนเนี่ยอาจจะยังน้อยอยู่ นัดนี้เป็นนัดแรกอาจจะได้ใช้คำว่าสตาร์ทเป็นตัวสำรองไปก่อน อาจจะลดได้ลงในครึ่งหลังถ้าในสถานการณ์บีบที่ต้องใช้ความสามารถหรือใช้ความเก่าของแรมซี่น่าจะมีโอกาส ส่วนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับความพร้อมของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยต้องยอมรับว่าสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาในรอบนี้ถือว่าฟอร์มค่อนข้างเด่น เพราะว่าเข้ารอบมาด้วยอันดับหนึ่งของกลุ่ม แล้วที่สำคัญคือการเขาเรียกอะไร ความเข้าขาหรือความเข้าใจของสวิตเซอร์แลนด์ในชุดเนี่ยค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี ด้วยเหตุผลที่ว่านักเตะหลาย ๆ คนแทบจะเกิน 10 คนเลยนะครับ เคยเล่นด้วยกันตั้งแต่ปี 2016 ตอนฟุตบอลโลกมาละ พอมาถึงทุกวันนี้การเข้าขากันหรือว่าความเข้าใจในเกมแม้กระทั่งความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องแท็กติกของโค้ชของเพโควิชเองนี่ก็ถือว่าน่าจะดีแล้วก็น่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ในยูโรรอบนี้ได้เลย เรามาดูว่าตัวสำคัญของสวิตเซอร์แลนด์มีใครบ้าง สุดยอดกัปตันทีมของสวิตเซอร์แลนด์ครับกานิชาก้านี่ต้องยอมรับแล้วครับในฟุตบอลยูโรรอบนี้กานิชาก้าแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของการเป็นนักเตะและที่สำคัญ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือความเป็นผู้นำซาก้าในรอบนี้ได้เป็นกัปตันทีมได้เป็นกัปตันทีมด้วย แล้วใช้คำว่าคุมทั้งเกมรับเกมรุกทำให้น้องๆ หรือเพื่อนๆที่อยู่ในทีมนี้เล่นกันเล่นง่ายเลย ส่วนคนอื่นที่น่าจะมาช่วยซาก้าในการทำเกมก็คงเป็นใครไปไม่ได้นั่นคือเชอร์ดานชากิลี่ตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลเลยครับ ตัวทำเกมที่เป็นหน้าต่ำเลยชากิลี่ในลิเวอร์พูลอาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นค่อนข้างน้อยครับ แต่ในทีมชาตินี่เขาถือว่าเป็นกำลังหลัก เป็นกำลังสำคัญในการประคองน้องๆ หรือแม้ประคองเพื่อนๆในการทำเกมในเกมรุกเลย ส่วนนักเตะคนอื่นๆก็ตัวเลือกอาจจะมีไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เป็นหน้าเดิมๆที่เล่นด้วยกันมา พวกเอมโบโล เมเมดี้หรือแม้กระทั่งกาฟาโนวิช พวกนี้ก็ใช้คำว่าก็เป็นขุมกำลังที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เล่นด้วยกันมาค่อนข้างนาน เลยทำให้ใช้คำว่าสวิตเซอร์แลนด์ในชุดนี้ค่อนข้างน่าจับตามอง ก็อย่าดูครับความพร้อมของทั้งสองทีม เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเวลดีกว่า ของเวลเนี่ย 5 นัดหลังสุดนะชนะแค่ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดที่แพ้นี่ก็คือแพ้ทั้งฝรั่งเศสทั้งเบลเยียม ส่วนนัดที่ชนะเนี่ยไปชนะเม็กซิโกและ ไปชนะ เช็ก ซึ่งถามว่า ถ้าเทียบฟอร์มจริงๆก็ถือว่า ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าทีมที่อยู่ในโลกทีมที่อยู่ในยุโรปด้วยกันเนี่ยทางเวลเนี่ยแทบจะไม่ชนะใครเลย มาดูส่วนของฝั่งสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์5นัดหลังสุดชนะรวดเลย ถือว่าฟอร์มดีมากครับ แล้วอยู่ในช่วงที่เป็นช่วงขาขึ้น และเป็นช่วงที่กำลังใจกำลังมา ก็ถือว่าคืนนี้น่าจะเป็นงานยากของทีมชาติเวล ส่วนแต่เราก็ต้องมาดูฟอร์มการเล่นอีกทีครับ ด้วยความที่ว่าเวลอย่างที่บอกคือเขาไม่ได้ fix เกี่ยวกับเรื่องแบบแผนอะไรมากนัก ถ้าความใช้คำว่าตัว top ของทีมชาติเวลเล่นได้ดี หรือว่ากลับมาคืนฟอร์มนี่ก็ทำให้กลายเป็นว่าฟุตบอลของเวลก็จะน่ากลัวไปด้วยแล้วเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูฟุตบอลด้วยกันประมาณ2ทุ่มครับ ช่อง NBT2 และยังไงเดี๋ยวเจอกันคืนนี้วันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ